สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับออตตี้อีกแล้วนะคะออตตี้พาทุกท่านนะคะมาชมบ้านพูลวิลล่าโครงการใหม่ในพัทยาอีกแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับโซนภูเขานะคะ ตามที่เห็นด้านหลังเลย อีกทั้งนะคะยังใกล้กับหาดจอมเทียนเพียง สิบ นาทีเท่านั้นค่ะทำเลที่ตั้งนะคะอยู่ที่ซอยห้วยใหญ่พัทยานี่เองค่ะ โซนนี้นะคะเป็นโซนเศรษฐกิจใหม่นะคะ ใกล้ทางด่วนหมายเลขเจ็ดเพียง สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ง่ายต่อการอยู่อาศัยมากๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปรถติดที่ในตัวเมืองพัทยาอีกแล้วค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่ดินโครงการกว่า ห้าสิบ ไร่นะคะ แต่มีจำนวนบ้านนะคะเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยูนิตเท่านั้นค่ะ ส่วนกลางนะคะจะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำนะคะ สไตล์รีสอร์ทวิวภูเขาสวยๆเลยค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีฟิตเนสนะคะ มีห้องสำหรับเด็กค่ะ แล้วก็ยังจะมีคลับเฮาส์สำหรับลูกบ้านทุกคนนะคะ มาใช้เวลาว่างในจุดส่วนกลางของหมู่บ้านนี้ได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ ที่ออตตี้จะพาทุกท่านเข้ามาชมนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะจะเป็นบ้านที่มีขนาดที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ตารางวาค่ะ เป็น type ใหญ่พิเศษนะคะ และทุกหลังนะคะจะมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวตามที่เห็นตรงนี้เลยค่ะ ส่วนขนาดของสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบคูณสาม เมตรเลยนะคะ เป็นขนาดใหญ่มากๆค่ะ อีกทั้งนะคะ ด้านหลังที่ทุกคนเห็นนะคะ ยังจะมีสวนหย่อมนะคะ มีพื้นที่สวนกลางแจ้งนะคะ ให้เราได้ไปนั่งพักผ่อนหรือว่าจะสังสรรค์จัดทำบาร์บีคิวกับครอบครัวได้สะดวกเลยค่ะ พอเดินมาถึงมุมนี้แล้วนะคะ จะเป็นโซนของลานจอดรถในบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านหลักของเราค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถจอดรถได้ สองถึงสาม คันเลยค่ะ ตามที่เห็นนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ยังจะมีห้องเก็บของนะคะต่างๆนะคะ ให้เราได้เก็บเป็นอาจจะเป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ หรือว่าเครื่องล้างรถอะไรตรงนี้นะคะ สะดวกเลยค่ะสำหรับทางเข้าบ้านนะคะ ก็อยู่ทางด้านนี้นะคะ ประตูหลักตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวออตตี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมในบ้านกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าจะสวยงามแค่ไหนค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นบริเวณโถงของตัวบ้านของเรานะคะ เดินเข้ามานะคะ จะเจอกับจุดศูนย์กลางของบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นแปลนบ้านแบบเปิดโล่งนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตรค่ะ ด้านหลังของตี้มุมนี้นะคะ ที่เห็นเลยก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ จะเป็นครัว built-in นะคะ มาพร้อมกับ island ตรงนี้นะคะ ตกแต่ง top หินสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อีกทั้งนะคะ built-in ครัวนะคะ มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ ครบเซตนะคะ มีทั้งเตาไฟฟ้าสี่หัวนะคะ มี hood ดูดควันให้เรียบร้อยนะคะ ถัดเข้ามาตรงนี้นะคะ เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็น side by side นะคะ แบบนี้นะคะ นี่สำหรับใครนะคะที่ชอบทำอาหารนะคะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ ด้วยพื้นที่ห้องครัวตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่กว้างขวางที่สามารถใช้สอยใช้งานได้สะดวกค่ะ ประตูด้านหลังตรงนี้ค่ะ เรายังสามารถเปิดออกไปด้านนอกได้ ซึ่งด้านนอกตรงนี้ค่ะ จะเป็นแบบเหมือนรางซักล้างนะคะ แล้วก็ยังจะมีห้องแม่บ้านด้านหลังให้ด้วยค่ะ ถัดเข้ามานะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหารแล้ว สังเกตว่าเขาวางได้ถึง แปด ที่นั่งเลยนะคะ ใครที่ครอบครัวใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะยังกว้างขวางมากพอที่จะตั้งเป็นโต๊ะไซส์ใหญ่กว่านี้ได้ค่ะ สังเกตไหมคะว่าเวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกโปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ ด้วยเพดานของบ้านหลังนี้นะคะ floor to ceiling นะคะมีความสูงถึง สองจุดแปด เมตรเลยค่ะแต่ที่สำคัญนะคะมามุมนี้เลยมุมนี้เป็นไฮไลท์นะคะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะเพดานนะคะสูงมากนะคะ หกจุดสอง เมตรเลยนะคะสังเกตว่าพอเรามองขึ้นไปแล้วเนี่ยเขายังเจาะเป็นบานกระจกตรงนี้นะคะทำให้ตัวบ้านนะคะมีความโล่งโปร่งมากขึ้นค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเรายังสามารถมองออกไปรอบๆบ้านนะคะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำของเราวิวสวนของเรานะคะและที่สำคัญนะคะวิวภูเขาด้านหลังบ้านนะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคนค่ะแล้วก็โซนนี้ค่ะสังเกตว่าวางโซฟาได้หลายตัวเลยนะคะเหมาะกับใครนะคะที่มีสมาชิกครอบครัวในบ้านเยอะๆนะคะก็มานั่งพักผ่อนใช้เวลาว่างกันตรงนี้ได้ค่ะบ้านหลังนี้นะคะจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำนะคะเดี๋ยวออตตี้จะพาทุกคนนะคะไปดูห้องนอนห้องแรกกันนะคะตามมาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะคะอยู่บนชั้นหนึ่งของตัวบ้านค่ะสังเกตว่าเข้ามาแล้วนะคะมีขนาดกว้างขวางมากๆเลยค่ะอยู่สบายไม่อึดอัดเลยนะคะสามารถวางเป็นเตียง king size ได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะหกฟุตแบบใหญ่ๆเลยพื้นที่ข้างเตียงก็เหลือนะคะไม่อึดอัดเลยค่ะสังเกตดูว่าข้างๆนี้นะคะจะเป็นกระจกแบบบานใหญ่ full frame แบบนี้เลยนะคะมองออกไปนะคะเห็นวิวสวนนะคะเห็นท้องฟ้าสวยๆนะคะบรรยากาศดีมากห้องนี้นะคะก็เหมาะกับใครที่มีผู้สูงอายุนะคะหรือว่าจะมีเด็กเล็กนะคะก็สามารถมาพักอาศัยห้องนี้ได้นะคะจะได้ไม่ต้องขึ้นลงชั้นสองบ่อยๆหรือว่าจะใช้เป็นห้องรับรองแขกก็ยังได้นะคะเหมาะเลยค่ะอีกทั้งนะคะยังจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะคะมีอยู่ในทุกห้องนอนทุกห้องเลยค่ะห้องน้ำนะคะก็ตกแต่งสวยงามนะคะประดับโดยใช้กระเบื้องลายหินนะคะแบบนี้แล้วก็เป็นซิงค์ลายหินอ่อนนะคะแล้วก็ผสมกับโทนสีไม้นะคะทำให้รู้สึกแบบสบายตาแล้วก็ดูอบอุ่นนะคะแล้วก็อีกทั้งนะคะยังจะมีตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ที่เป็นกระจกนะคะเป็นบานกระจกสีชาสวยๆแบบนี้เลยนะคะหรูหรานะคะแล้วก็เข้ากับการตกแต่งภายในห้องได้ดีนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะมีหลายช่องมากๆเลยมีถึงสามช่องนะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์เสริมที่ใครชอบสไตล์นี้นะคะก็สามารถสอบถามเราได้นะคะเพราะว่าบ้านแต่ละหลังนะคะจะเป็นบ้านเปล่าที่ยังไม่ได้รวมเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะข้อดีคือทุกคนสามารถดีไซน์ได้นะคะว่าชอบสไตล์ไหนจะเป็นสไตล์นี้หรือว่าจะเป็นสไตล์อื่นก็สามารถดีไซน์ได้ค่ะต่อไปนะคะบนชั้นสองยังจะมีอีกสามห้องนอนนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะบนชั้นสองนะคะขึ้นมาแล้วนะคะจะเป็นในส่วนของห้องนอนทั้งหมดเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นแปลนของชั้นสองนะคะ ซึ่งบนชั้นสองเนี่ยจะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนนะคะ ก็จะรวมไปถึง Master Bedroom นะคะ ห้องนอนที่ สอง ห้องนอนที่ สาม นะคะ เดี๋ยวออตตี้จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปดูห้องนอนนี้ก่อนนะคะ จะเป็นห้องนอนที่ สาม นะคะ ด้านขวามือของออตตี้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ ขนาดกว้างขวางเหมือนกันค่ะ ตกแต่งสไตล์เรียบๆนะคะ ดูสบายตามากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเวลาเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ มองออกไปนะคะ ยังเห็นวิวภูเขาได้ด้วยนะคะ ซึ่งภูเขาตรงนี้ค่ะจะล้อมโครงการหมู่บ้านนี้เลยนะคะ ให้บรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็ การตกแต่งการดีไซน์ของอย่าง built-in ตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ก็จะแปลกตาออกไปนะคะ แต่ถือว่าเป็นสไตล์ที่แบบสวยงามนะคะ แปลกตามากๆเลยค่ะ เป็นสี rose gold แบบนี้นะคะ หน้าบานกระจกสีชานะคะ ถัดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ก็สไตล์เหมือนกันเลยนะคะ แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นลายหินอ่อนนะคะ ประดับลายไม้แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สามนะคะ ซึ่งห้องนอนห้องที่สามตรงนี้นะคะ ก็จะมีขนาดเล็กลงมา แต่ว่าไฮไลท์ของเขานะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นห้องที่แบบได้วิวนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะทุกคนคะเนี่ยค่ะ สามารถมองเห็นวิวตรงนู้นนะคะ วิวเมืองพัทยานะคะ เป็นวิว sunset ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะมองออกไปด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ จะเป็นส่วนกลางหมู่บ้านนะคะ ทุกคนคะที่เป็นล้อมรั้วตรงนี้นะคะ เขาจะทำเป็นส่วนกลางหมู่บ้านที่เป็นสระว่ายน้ำสไตล์รีสอร์ทนะคะ เป็นคลับเฮาส์ฟิตเนส kids club ต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ ห้องจริงนะคะจะไม่ได้มีตัวผนังกั้นตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องโล่งๆเลย แต่ว่าทางเรานะคะ ตกแต่งดีไซน์ให้ทุกคนนะคะได้เห็นว่าเราสามารถทำเป็นห้องนอนแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งกั้นเป็นสัดส่วนระหว่างตรงโซนห้องนอนนะคะ แล้วก็โซนห้องแต่งตัวตรงนี้นะคะ ที่แยกออกมาตรงนี้เราจะทำ built-in เพิ่มเติมนะคะ เพื่อเป็นไอเดียว่าตรงนี้เราสามารถเป็น walk in closet ได้ แล้วก็เป็นโต๊ะทำงานตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นโต๊ะแต่งหน้าตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังของตี้ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วนะคะ ซึ่งห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าแปลนของห้องนอนที่สองเนี่ยจะเป็นแบบแปลนยาวเข้ามานะคะ ซึ่งพื้นที่ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะ แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ห้องสุดท้ายนะคะ เป็นห้องไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะทุกคนกว้างขวางมากๆเลย ซ้ายมือของออตตี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราจัดไว้เป็นไอเดียนะคะ เอาไว้ทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ก็ได้ค่ะ ห้องนี้นะคะ ห้อง Master Bedroom นี้นะคะ มีขนาดที่กว้างมากๆนะคะ วิ่งเล่นได้เลยค่ะ จัดไว้เป็นเตียง king size นะคะ หก ฟุต แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือไว้วางโซฟาตัวใหญ่แบบนี้ได้ด้วยนะคะ ใครที่แบบตื่นนอนแล้วยังไม่อยากลงไปด้านล่างนะคะ เราสามารถมานั่งเล่นตรงนี้นั่งชิลพักผ่อนก่อนได้นะคะ มองลงไปตรงนี้นะคะสามารถมองเห็นสมาชิกในบ้านของเราได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นกระจกแบบ full frame ใหญ่มากนะคะวิวสวยมากๆค่ะมองลงไปนะคะเห็นสมาชิกในบ้านกำลังนั่งดูทีวีอยู่หรือว่าจะเห็นเด็กๆของเรานะคะว่ายน้ำนะคะหรือว่าจะวิ่งเล่นอยู่ในสวนหย่อมในบ้านของเราได้ด้วยค่ะอีกทั้งนะคะบนชั้นสองเนี่ยเวลาเรามองออกไปนะคะภาพโดยรวมเนี่ยจะสวยงามมากๆนะคะมองเห็นสระว่ายน้ำส่วนกลางหมู่บ้านนะคะวิวภูเขานะคะวิว sunset ตรงนู้นนะคะตกลงหาดจอมเทียนนะคะสวยมากๆเลยพื้นที่ตรงนี้นะคะไม่ได้คับแคบเลยนะคะระหว่างเตียงและโซฟาเนี่ยยังมีพื้นที่ตรงนี้ค่ะที่เราเดินเข้ามาได้นะคะไม่ได้อึดอัดเลยค่ะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำนะคะซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะก่อนจะถึงห้องน้ำตรงด้านซ้ายขวาเนี่ยค่ะจะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะคะที่ตกแต่งไว้เป็นไอเดียค่ะใครที่ชอบสไตล์นี้นะคะเป็นกระจกแบบสีชาแล้วก็ ประดับขอบแบบ rose gold แบบนี้นะคะสามารถปรึกษาโครงการได้นะคะเรามีแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยค่ะเข้ามาแล้วนะคะห้องน้ำเนี่ยค่ะกว้างขวางนะคะแยกเป็นสัดส่วนอย่างลงตัวเลยนะคะมุมนี้นะคะเป็นอ่างอาบน้ำค่ะขนาดใหญ่เนี่ยค่ะนอนแช่น้ำอุ่นได้สบายๆหลังจากทำงานเหนื่อยๆนะคะเราก็มาสามารถชิลพักผ่อนในห้องของเราได้สบายเลยค่ะแล้วก็เดินเข้ามามุมนี้ค่ะจะเป็น ห้องอาบน้ำนะคะกว้างขวางนะคะเป็น shower box นะคะแล้วก็มี rain shower มาให้นะคะมี hand shower ให้เรียบร้อยนะคะเหมือนโรงแรมเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่แชมพูสบู่เหลวตรงนี้ต่างๆนะคะคล้ายๆโรงแรมเลยค่ะเดินมาตรงนี้ค่ะก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะมีสองอ่างเลย his and her นะคะกว้างขวางนะคะใช้งานสะดวกนะคะเนี่ยค่ะขนาดกำลังดีเลยแล้วก็ถัดเข้ามามุมนี้ค่ะจะเป็นห้องโถสุขภัณฑ์ตรงนี้นะคะแยกออกมานะคะเป็นระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งตรงนี้ให้ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบกันไหมคะกับบ้านหลังนี้นะคะใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวในพัทยานะคะไว้เป็นบ้านพักตากอากาศหรือว่าจะอยู่อาศัยในระยะยาวก็อยากจะแนะนำโครงการนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะเพราะว่าทำเลดีมากค่ะใกล้ทางด่วนหมายเลขเจ็ดนะคะใกล้ทะเลจอมเทียนและที่สำคัญนะคะรายล้อมไปด้วยบรรยากาศวิวภูเขานะคะธรรมชาตินะคะรับลมทะเลอีกทั้งนะคะบ้านแต่ละหลังเนี่ยค่ะยังได้วิวพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะก็สำหรับใครนะคะที่มองหาบ้านสไตล์นี้ที่ดินประมาณนี้นะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับออตตี้ได้นะคะตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะคะหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code นะคะเข้ามาพูดคุยขอรูปภาพขอวิดีโอเพิ่มเติมได้ก่อนค่ะก็ยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์วิดีโอนี้แล้วก็กดติดตามช่อง renthai Property ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปค่ะออตตี้จะพาทุกคนนะคะไปชมสถานที่อื่นๆนะคะทั้งบ้านทั้งคอนโดในพัทยาอีกหลายๆโครงการเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ